ข้อ ยี่สิบเอ็ด เขาถามค่าของตัวนี้เท่ากับเท่าไหร่นะ ก็จะเห็นว่าถ้าเราเอา x เท่ากับหนึ่งลงไปแทนในนี้เนี่ย มันจะได้เป็นศูนย์ส่วนศูนย์นะ ก็ในกรณีนี้เนี่ย เราจะต้องจัดรูปให้ x ลบหนึ่งของข้างบนกับข้างล่างเนี่ยโผล่ออกมาตัดกันนะ ก็ข้างบนเนี่ยเราจะใช้วิธีแยกตัวประกอบ ก็ข้างบนเนี่ยจะแยกได้เป็นสองตัวนี้คูณกันนะ แล้วก็ absolute เนี่ยสามารถกระจายเข้าไปในการคูณได้ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ แล้วก็เนื่องจากเราหาลิมิตเมื่อ x มากกว่าหนึ่งนิดนึง ถ้า x มากกว่าหนึ่งนิดนึงเนี่ย ตัวเนี้ยจะเป็นบวก absolute ของเลขบวกเนี่ยมันจะได้เท่าเดิมนะ แล้วก็ถ้า x มากกว่าหนึ่งนิดนึง จะเห็นว่าตัวเนี้ยมันจะติดลบนะ absolute ของตัวที่ติดลบเนี่ยจะถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นบวก โดยการคูณลบเบิ้ลเข้าไปนะ ก็ลบกระจายเข้ามาก็จะเป็นลบหนึ่งบวก x สลับที่เอา x ไปไว้ข้างหน้าก็จะเป็น x ลบหนึ่งแบบนี้นะ ก็จะเห็นว่าข้างบนเนี่ยมี x ลบหนึ่งโผล่ออกมาเรียบร้อยแล้ว ถัดมาเราก็จะมาทำตัวล่าง ในกรณีที่มีรูทอยู่แบบนี้เนี่ย เราจะเอา conjugate คูณทั้งข้างบนและข้างล่าง เพื่อให้ข้างล่างเนี่ยเข้าสูตรหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังได้นะ ก็จะเป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง หน้ากำลังสองเนี่ยรูทก็จะหายไป หลังกำลังสองก็จะเป็นสี่นะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็ไม่ต้องกระจายเข้าไปคูณนะ เพราะว่าข้างบนเนี่ยมี x ลบหนึ่งโผล่ออกมาเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเอาตัวเลขไปแทนเลย จะคิดง่ายกว่า ก็จะเห็นว่าข้างล่างเนี่ยก็คือ x ลบหนึ่งมันก็จะตัดกับ x ลบหนึ่งข้างบนได้ หลังจากที่ x ลบหนึ่งตัดกันแล้วเนี่ย ก็เอา x เท่ากับหนึ่งไปแทนในตัวที่เหลือนะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ คิดเลขออกมาเนี่ยจะได้สิบสองนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็คือข้อสามนั่นเอง